สบายดีพี่น้อง สบายดียามมื้อแลงจ้า มาว่ายน้ำเล่นกันเนาะ แจ็ค สบายดีจ้า เห็นบ่สบายดีจ้า
Coming in. Coming in.
<laughs> No.
What's that about?
No.
Well, that don't go on top, Dick.
โอ้โอเค โอเค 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 <laughs> อึบอึบอึบหนี <laughs> ม่วนบ่ม่วนบ่อู้มือเย็น มือเย็น มือเย็น มือเย็นแฮงอ้ายมือเย็น หนาว หนาวแฮง
<laughs> Loves it, doesn't
Happy now. Have fun. You have fun. You touch you touch daddy.
he? Eh?
จับหน้า daddy เบิ่งเย็นบ่เอ้ยมีความสุขหลายพี่น้องนั่งมักเล่นน้ำไปไส
Where's he going?
นั่ง จะสินั่งอยู่หั้นบ่
I think our sons are out closer.
Yeah.
Aren't they?
ไปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าสำบายดีจ้า